สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ช่องเรานับแบบไทยนะคะ ซึ่งชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ทุกการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ดีๆนะคะ ก็ ขอ Happy Birthday นะคะ สุขสันต์วันเกิดชาวราศีธนูทุกคนนะคะ ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งที่ดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุข ความสมหวัง ความร่ำรวยเงินทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีธนูในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ <coughs> อากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ Death Four of Cup The High Priestess Nine of Swords Judgment Five of Wands ชีวิตของคุณเหมือนต้องต่อสู้นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ต้องต่อสู้นะคะ อยากออกไปจาก ที่มันทำให้คุณ รู้สึกไม่ดีนะคะ ชาวราศีธนูหนักเหมือนกันนะคะ แต่ว่า The Temperance มานะคะ The Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่ใบสรุปดีนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชาวราศีธนูเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยเหมือนมีแต่ความ ทุกข์ความวิตกกังวลนะคะ ความ ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะคะ แต่คุณก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ The Death การจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ เหมือนคุณเปลี่ยนตัวเองนะคะ หรือไม่ก็ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อดีตกันนะคะ ไพ่อดีตของคุณนะคะ Nine of Swords Judgment มันเหมือนคุณต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่าง ต่อสู้กับปัญหา ต่อสู้กับอุปสรรค หรือว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ที่คุณต้องเหมือนต้องคุณท้อไม่ได้ ถอยไม่ได้ ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ แล้วก็คุณเหมือนได้กำเนิดเกิดใหม่นะคะ Judgment นะคะ เหมือนคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเนี่ยเป็นไพ่ Transform นะคะ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ สถานการณ์ปัจจุบัน Four of Cups เหมือนอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ เหมือนอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจคุณ มีอะไรเข้ามาก็ไม่ได้ดั่งใจคุณ มันเหมือนคุณเบื่อเซ็งๆนะคะ บางทีเหมือนคุณมีอะไรที่มีเป้าหมายในใจของคุณอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็คือเหมือนมีคนอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วนะคะ มีคนหนึ่งอยู่ในใจของคุณอยู่แล้ว แต่พอมีคนมาเสนอ มาจีบคุณ มาชอบคุณ คุณก็ไม่ได้สนใจนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวต่างๆก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้ ที่บางทีนะคะ มันยังไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ คุณยังแบบ ยังไม่ใช่นะคะ อะไรที่เข้ามาตอนนี้คือเหมือนมันยังไม่ใช่สำหรับคุณ คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึก ไม่อยากที่จะทำอะไรเลยนะคะ เหมือนเหนื่อยๆ เหมือนแบบ คือเหมือนว่าแบบอะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะ อยากอยู่เฉยๆนะคะ อยากอยู่เฉยๆ ปัญหานะคะตำแหน่งของปัญหา ปัญหาและแนวทางแก้ไข คุณนะคะ อยากออกไปจากสถานการณ์นี้ สถานการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณ สถานการณ์ที่มันทำให้คุณมีความทุกข์ ใจนะคะ ทุกข์กายทุกข์ใจนะคะ เจ็บปวดหัวใจนะคะ เจ็บปวด เหมือน คน ชาวราศีธนูเหมือน คุณโดนอะไรมาที่มันหนักๆ ที่มันทำให้คุณแบบเจ็บสุดๆ รู้สึกไม่ดีสุดๆ นะคะ เป็นแบบเป็นพิษกับคุณสุดๆ สถานการณ์ที่มันไม่ดีที่มันย่ำแย่นะคะ สุดๆ คือ เจ็บจนสุดแล้วนะคะ และคุณอยากออกไปจากสถานการณ์นี้แล้วนะคะ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะไพ่ของการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมคะ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง4ใบเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะขอเป็นกำลังใจให้ชาว ราศีธนูทุกคนที่ประสบปัญหานะคะที่มีปัญหาอยู่ ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามการเงินการงานความรักนะคะ ที่คุณมีปัญหาก่อนหน้านี้นะคะ ขอให้คุณอดทนอีกนิดนึงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะคลี่คลายนะคะ สิ่งที่มันไม่ดีมันจะจบลงแล้วนะคะ สิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจคุณมันจะจบลงแล้วสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวด ที่สุดมันจะจบลงแล้วนะคะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไพ่อนาคตนะคะ The High Priestess Five of Wands ให้ระวังนะคะในเรื่องของการทะเลาะกับคนรอบข้างนะคะ ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ ขอให้คุณมีสตินะคะ บางคนบางท่านอาจจะ มีโอกาส นะคะที่จะเหมือนเจอปัญหาเยอะๆหนักๆนะคะ คุณก็ ศึกษาธรรมะนะคะไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ เพื่อให้ตัวเอง รู้สึกผ่อนคลายนะคะมีสติขึ้นมานะคะ แต่ว่าระมัดระวังนะคะอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างได้ขอให้คุณอย่าใจร้อนนะคะ ขอให้คุณอย่าใจร้อน เรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ The Temperance นะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ สู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ สู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม ก่อนหน้านี้คุณเจออะไรมาไม่ทราบ หนักหน่วงนะคะ หนักหน่วงยิ่งนักนะคะ และคุณนะคะ ก็จะเดินออกจากปัญหานี้ จากสถานการณ์นี้นะคะ ที่มันทำให้คุณสุดๆในชีวิตของคุณนะคะ เรื่องราวที่มันไม่ดีมันจะจบลงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ รับโชคดี รับสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะบางคนบางท่านจะได้รับของขวัญ ได้รับของสิ่งของนะคะ หรือไม่ก็ข่าวดีนะคะ ในเรื่องข่าวดีที่คุณรอคอย คุณก็จะได้รับนะคะ คุณหวังที่จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรัก คุณก็จะได้ คุณก็จะสมหวังนะคะ แต่คุณต้องผ่านการเจ็บปวดมาก่อน คุณต้องผ่านเรื่องราวร้ายๆนะคะ มาก่อนนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับข่าวดี คุณก็จะได้เหมือนมีชีวิตใหม่นะคะ เหมือนมีชีวิตใหม่เลย ไพ่ The Death ก็คือไพ่แบบจบจากสถานการณ์นะคะ ที่มันไม่ดีที่มันเลวร้ายนะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ ที่ดีที่สดใสกว่าเดิมนะคะ คุณจะมีชีวิตที่ดีที่สดใสกว่าเดิม จากที่มืดมืดอึมครึมนะคะ มองไม่เห็นแสงสว่าง มองไปทางไหนไม่เห็นทางนะคะ มืดมนเหลือเกินนะคะ จะมีแสงสว่างเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ จะมีแสงสว่างเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ชีวิตของคุณนะคะ บางคนได้ย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนระดับนะคะ ในตำแหน่งงานนะคะ ในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้น คุณจะได้รับข่าวดี ชีวิตของคุณเหมือนกำเนิดเกิดใหม่นะคะ จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ทั้งข่าวดีทั้งเรื่องราวดีๆนะคะ อาจจะได้เป็นสิ่งของก็ได้นะคะ ยังไงนะคะ หมอเมย์นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ ชาวราศีธนูทุกคนนะคะ ขอให้คุณได้ผ่านพ้นนะคะ ในจุดที่แย่ที่สุด ของคุณ ไปให้ได้นะคะ ขอให้คุณ ก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ ก้าวต่อไปข้างหน้าอย่าหยุดนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะคะ บางคนบางท่านอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะศึกษาธรรมะในศาสนาของตัวเองนะคะ แล้วก็ให้ระวังนะคะในเรื่องของการทะเลาะ อาจจะในที่ทำงานหรือไม่ก็ กับคนรอบข้างก็ได้นะคะ ขอให้คุณอย่าได้เครียด อย่าได้วิตกกังวลนะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอน จะเป็นเหมือนคุณได้เกิดใหม่ มีชีวิตใหม่ที่ดีที่สดใสกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีธนูนะคะ มีการ งานที่มั่นคง การเงิน ที่มั่งคั่งนะคะ มีความรักที่ดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะ ขอให้มลายสิ้นไปนะคะ ต่อไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ มีแต่ความสำเร็จ ความสมหวัง ความสุขทั้งกายทั้งใจเลยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง เงินทอง ไหลมาเทมาเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ